กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันเช่นเคย ท่านผู้ชมครับอ่าผมคิดว่าหลายๆท่านนะที่คอยอ่าดูchannel ของผมหรืออ่าติดตามเพจ Facebook Inside Out Japan ครับหรือไม่ว่าจะเป็นการ spoil ไอเทมต่างๆที่ผมเอาไปโพสต์ไว้ในอ่ากลุ่ม อ่าเว็บบอร์ดของ Warp Portal นะครับในส่วนของกลุ่ม เค แอล JRO Translation ก็ดีนะครับหรือหลายท่านอาจจะมีการเห็นมาจากแหล่งอื่นมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่านะครับในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ มันจะมี enchant พิเศษหลาย ๆ อย่างมากมายนะครับผมมันจะมีแบบหลายอย่างมากที่จะเป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวของทางฝั่งเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผม ผมไม่ได้พูดถึง enchant แบบ Rare Power อ่า Runaway Magic อะไรพวกนี้ไอ้พวกนั้นคือเซิร์ฟเวอร์ไทยเราก็มีนะครับผมอ่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเขาก็มีกันใช่ไหมนะครับผม เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยก็จะมี enchant ที่เป็น specific ของตัวเอง หลายอย่างเหมือนกันครับแต่ใน JRO เนี่ยมันก็จะมีเป็นอ่า specific enchant เป็น enchant พิเศษนะครับที่ เรียกได้ว่าเป็น enchant ที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอ่า enchant ที่ผมจะขอใช้คำว่าสี่จตุรเทพ enchant กันละกันนะครับผมเป็น enchant พิเศษที่จะสามารถ enchant กับอุปกรณ์สวมใส่หลายๆอย่างนะครับใน JRO ปัจจุบันนี้มันสามารถ enchant ได้กับอุปกรณ์หลายๆอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของ cast ต่างๆนะครับหรือแม้แต่ของแต่ในเกมบางอย่าง ก็สามารถนำไปเอา enchant นี้ไป enchant ลงไปได้ โดยมันจะมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างยากก็คือ ไม่ตีบวกสูงๆก็ต้องเอาไปเสี่ยงให้ของพังอะไรพวกนี้นะครับผม อ่าแต่ ปัจจุบันนี้หลายๆอย่างก็สามารถ enchant ลงไปได้แล้วนะครับผมเป็น enchant สี่จตุรเทพนะครับผมใช้คำนี้เลยก็แล้วกันนะครับซึ่งไอ enchant สี่จตุรเทพเนี่ยจริงๆแล้วผมเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วคลิปหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับผมมันคือ Release of Truth นะครับหรือปลดปล่อยสัจธรรมนะครับผม Release of Truth หรือชินริโนไคโฮนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นชินริโนไคโฮนะครับผมปลดปล่อยสัจธรรมเนี่ยนะครับผมความสามารถก็ อ่าเดี๋ยวทบทวนกันตรงนี้ครั้งนึงนะครับความสามารถของเจ้าปลดปล่อยสัจธรรมเนี่ยนะครับก็คือ อ่ะผม enchant มาแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม เมื่อเราทำการโจมตีศัตรูด้วยเวทมนต์เมื่อเราสร้างความเสียหายจากการโจมตีด้วยเวทมนต์เนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสที่เราจะแปลงร่างเป็น monster แคทเธอรีนเคลอนนะครับผมหรือ High Wizard แคทเธอรีน High Wizard ที่เรารู้จักกันดีที่ทุกคนที่ทุกท่านชื่นชอบแบบไปแลบสามที่ไหนก็จะเจอ Storm Ghost Storm Gust อะไรก็ว่าไปนะฮะอ่านางคนนั้นนั่นแหละนะครับผมจะแปลงร่างเป็นแคทเธอรีนเคลอนเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับผมและระหว่างแปลงร่างก็จะได้ perfect อ่า perfect dodge บวกหนึ่งร้อยและสร้างความเสียหายจากการโจมตีด้วยมนต์ด้วยเวทมนต์นะครับแก่ monster ประเภทบอส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเราใช้เวทตีบอสแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังได้ perfect dodge บวกหนึ่งร้อยในช่วง สิบวินาทีที่เราแปลงร่างเป็นแคทเธอรีนเคลอนซึ่งถ้าท่านใดเนี่ย มาดู live stream ของผมบ่อยๆจะเห็นว่าผมก็ใช้ enchant นี้อยู่นะครับเป็น Wanderer ตัวหลักผมเนี่ยก็จะใช้ enchant ตัวนี้อยู่เช่นกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวอ่ะอารมณ์ของมันก็จะประมาณนี้นะฮะเมื่อเราอ่ะผมขอ boost boost attack speed นิดนึงนะฮะ เมื่อเราทำการใช้มนต์โจมตีนะครับ แปลงร่างยากแต่ไม่ติดสักทีเนาะอ่ะเนี่ยก็จะมีโอกาสสิบวินาทีที่เราจะแปลงร่างเป็นแคทเธอรีนอ่ะระหว่างแปลงร่างก็จะสังเกตดูว่าอ่าเนี่ย Perfect Dodge ของผมขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยนะครับก็คือบวกหนึ่งร้อยแต่ว่า กระสอบทรายพวกนี้นะครับผมบอกก่อนมันไม่ใช่ monster ประเภทบอสครับมันจะเป็น monster ธรรมดานะครับผมเพราะฉะนั้นการสร้าง damage ใส่อ่า monster ประเภทบอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่มีผลกับกระสอบทรายพวกนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้อย่างที่เห็นนะผมบอกก่อนนิดนึงว่าที่เนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์พิเศษเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ เป็นเซิร์ฟเวอร์ Yggdrasil นั่นแหละนะครับผมเป็นอ่ากิจกรรมใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์ Yggdrasil ที่อ่า เป็นเซิร์ฟเวอร์สำหรับ พี วี พี โดยเฉพาะคราวนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ พี วี พี โดยเฉพาะแล้วนะครับซึ่ง damage ทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยมันถูกหารหนึ่งในสิบนะครับมันโดน Final Damage ของมันหารสิบ โดยอ่าโดยเขาเรียกโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมโดย default ของมันนะครับคือ damage มันหารสิบเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมยิงแรงกว่านี้นะอ่าแต่ที่มันออกมาเบาก็เพราะว่า damage มันโดนหารอยู่นะครับผม อ่ะนี่คือปลดปล่อยศีลธรรมนะครับชินริโนไคโฮนะครับผม Release of Truth ที่ผมเคยนำเสนอไปเมื่อนานมาแล้วนะครับอ่ะอันนี้คือ enchant ที่หนึ่งแล้วครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนออีกสาม enchant ที่เหลือที่ผม ยังไม่เคยใช้งานที่ผมอาอาจจะแบบเคยเห็นผ่านๆตาทุกท่านอาจจะเคยเห็นผ่านๆตาแต่ยังไม่เคยเอามาใช้จริงนะผมอ่ะโอเคผมจะขอนำเสนอ enchant แรกก่อนเลยกันครับ enchant แรกนะครับก็คือ enchant ที่มีชื่อว่า Supreme King นะครับหรือ ฮาโอ นะครับผม จริงๆแล้ว enchant ฮาโอ ผมเคยนำเสนอไปในช่วงสั้นๆในอ่า live stream สักไลฟ์หนึ่งเมื่อนานมาแล้วสมัยที่อ่าอีเวนต์เมลอนเฟสซ่าเนี่ยผมมีอาวุธที่ enchant อ่า Supreme King ผมผมจะขอเรียก ฮาโอ ก็แล้วกันผมจะชินกับชื่อนี้มากกว่านะครับผม ฮาโอ Supreme King จอมราชันประมาณเนี้ยนะครับผม อ่ะ ไอ้เจ้า enchant ฮาโอ จอมราชันเนี่ยครับผมผมขอเรียก ฮาโอ ก็แล้วกัน enchant ฮาโอ เนี่ยครับความสามารถของมันก็คือ เมื่อเราสร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพนะครับผมจะมีโอกาสที่เราจะแปลงร่างเป็น monster แลนเดลลอเรนซ์หรือพาลาดินนะครับผมจะเป็นร่างพาลาดินครับแลนเดลก็คือไอตัว Cloning Paladin ในแลบสี่ นะครับผมที่เจอหน้าก็จะชอบเอากางเขนยัดหน้า สองพัน damage แล้วก็ เอส พี หายหดอ่ะนั่นแหละครับอ่าเจ้าหมอนั่นนั่นแหละนะครับผม และขณะแปลงร่างก็อย่างที่เขียนชัดเจนเลยครับ strength บวกสองร้อยนะครับผมอ่า ตรงๆเลยครับก็ strength บวกสองร้อยตรงๆเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดอุปกรณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องนิดนึงกันติดอย่างอื่นนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้ อ่าวิธีการใช้งานของมันก็ก็คืออย่างที่บอกก็คือเมื่อเราสร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพเนาะเดี๋ยวเราจะโจมตีให้ดู อันนี้ครับเราแปลงร่างเป็นพาดินแลนเดลแล้วครับและระหว่างแปลงร่างจะสังเกตเห็นว่าผม strength จากเนี่ยหนึ่งบวกยี่สิบหกตอนแปลงร่าง เดี๋ยวเรามาแปลงร่างอีกทีนะเราจะได้เห็นชัดๆนะฮะ เนี่ยตอนแปลงร่างก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกสองร้อยยี่สิบหกนะครับก็คือ strength ผมบวกสองร้อยมาจริงๆนะครับผม ก็แปลงร่างนะฮะ ที่มันไม่ตีแรงเพราะผมใช้แส้นะแส้เวลามันคำนวณ damage มันคำนวณจาก dex นะฮะไม่ใช่ strength นะครับเพราะฉะนั้นถึง strength บวกสองร้อยผมก็จะตีแรงเท่าเดิมเนี่ยไม่ใช้แส้นะฮะแต่ว่า แปลงร่างนะอ๋อผมลืมบอกไป ฮาโอ เนี่ยมีผลแค่อ่าห้าวินาทีนะครับผม ฮาโอจะมีผลแค่ ห้า วินาทีนะผมไม่ใช่ สิบ วินาทีก็จริงๆก็สมควรนะเพราะว่าถ้า สิบ วินาทีมันจะโกงมาก <laughs> นะมันจะเป็นอะไรที่โกงมากถ้าแบบให้ผลถึง สิบ วินาทีเพราะเรา strength บวกสองร้อยนี่คือสายกายภาพนี่คือยิ้มเลยนะครับก็คือ damage จะพุ่งขึ้นมาแบบมหาศาลมากนะครับนี่คือ enchant ที่สอง enchant สี่จตุรเทพ enchant ลำดับที่สองนะครับ ฮาโอนะครับผม อ่ะต่อไปครับผมสี่จตุรเทพ enchant ลำดับที่สามนะครับก็คือ enchant ที่มีชื่อว่า อ่า The Hero นะครับหรือถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นจะว่าโกเคสึนะครับผมอ่า enchant ตัวนี้นะครับผม The Hero นะครับก็ผมผมจะผม enchant นี้ผมจะให้ส่วนตัว The Hero ตรงๆเลยนะครับไอ้เจ้าโกเคสึหรือ The Hero เนี่ยครับก็ จะว่าง่ายๆเลยมันคือปลดปล่อยสัจธรรมมันคือ Release of Truth แต่เป็นเวอร์ชันกายภาพนะผม ความสามารถของเจ้าอ่า The Hero ก็คือเมื่อสร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพนะครับผมย้ำนะคราวนี้ทางกายภาพครับจะมีโอกาสที่เราจะ ได้ Perfect Dodge บวกหนึ่งร้อย และสร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพแก่มอนสเตอร์ประเภทบอสเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับผม The Hero จะไม่เหมือนกับ Enchant สี่จตุรเทพ Enchant อื่นตรงที่มันจะไม่ได้แปลงร่างนะครับผมอ่าไออย่างปลดปล่อยสัจธรรมเนี่ยไอ The Release of Truth เนี่ยเราจะแปลงร่างเป็นแคทเธอรีนเคลอนนะครับ ฮาโอเราจะแปลงร่างเป็นอ่าพาดินแลนเดลนะครับผมแต่ว่า The Hero เนี่ยเราไม่ได้แปลงร่างนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง เหมือนเดิมนะฮะ อ่าตอนนี้ผมใส่ไม่ได้ใส่ enchant ที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่อ่ะโอเค โอเค อันนี้คือติดแล้วนะ อันนี้คือจะติดอ่าโกเคสึติด The Hero แล้วนะครับ จะสังเกตว่าผมไม่ได้ตีมันแรงขึ้นอย่างที่บอก เพราะว่าเจ้ากระสอบทรายพวกนี้ไม่ใช่บอส แต่ว่าให้สังเกตดูค่า flee นะครับ มันกลายเป็นบวกหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือเมื่อเราติดผลลัพธ์ความสามารถเนี้ยก็คือเราจะได้อ่า Perfect Dodge บวกหนึ่งร้อยครับ สมกับที่ตรงกับที่ความคำอธิบายนะครับผม แต่ว่า สร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพแก่มอนสเตอร์ประเภทบอสแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับ เซิร์ฟเวอร์นี้คือผมไม่สามารถออกไปเก็บเลเวลที่ไหนได้เลยนะครับ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์สำหรับ พี วี พี อย่างเดียวครับ นี่คือห้องทดสอบ และห้องทดสอบมันก็ไม่มีมอนสเตอร์ประเภทบอสให้ มันมันจะมีแต่มอนสเตอร์ธรรมดาให้นะฮะ เดี๋ยวรอมันติดอีกทีก็แล้วกัน อ่าเนี่ยพอมันติดปุ๊บเนี่ยเราก็ได้เราก็จะได้เป็น ค่า flee เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยนะครับผม ไม่ค่า flee ผู้ผิด Perfect Dodge เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อย บวกหนึ่งร้อยไปเลยครับ เป็นระยะเวลาสิบวินาทีนะฮะ ประมาณนี้ โอเค คร่าวๆคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเอ่อ The Hero นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับสี่ตัวเทพ enchant สุดท้ายและเป็นสี่ตัวเทพ enchant ที่ได้มาค่อนข้างจะยากที่สุดนะครับผม ไอสี่ตัวเทพ enchant อันอื่นๆเนี่ยครับมันยังพอมีหนทางที่จะได้มาค่อนข้างง่ายอยู่บ้างแต่อันนี้จะได้มายากมากครับ enchant นี้ครับจะมีชื่อว่า Doom Desire Shi no Yokudo นะครับผม อ่าแรงปรารถนาแห่งความตายนะครับแรงขับเคลื่อนแห่งความตายครับ Doom Desire นะฮะ อ่ะ ความสามารถของ Doom Desire เนี่ยก็คือเมื่อเรานะครับสร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพเนี่ยนะครับ ก็จะแปลงร่างเป็น Element Sky ร่าง Assassin Cross นะครับผม Element Sky ก็คือเจ้าตัว Cloning Assassin ที่ทุกคนชื่นชอบเวลาไปแลบสองก็จะเจอหน้าเขาโผล่มา Soul Destroyer ใส่ประจำอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ทุกคนน่าจะรักเขานะครับผม เวลาไปแลบสองก็เจอเขาเป็นประจำนะฮะ เขารักเรามากฮะเจอหน้าเขาเจอหน้าเราเขาวิ่งใส่เราทันทีนะครับผมอ่ะไอ Element Sky คนนั้นนั่นแหละนะครับผมเมื่อเราสร้างความแตกจากการโจมตีทางกายภาพจะมีโอกาสแปลงร่างเป็น Element Sky Assassin Cross เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับผม และขณะที่เราแปลงร่างเราก็จะได้ค่าฟรีบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ และลด delay หลังใช้ skill ลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า เมื่อไม่นานมานี้ผมเคยนำเสนอเจ้าอะไรนะ Laser of Eagle ใช่ไหมอันนั้นคือเราแปลงร่างเป็น Cecil Demon แล้วก็ลด delay ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยีผล ห้า วินาทีนะครับ อันนี้โหดกว่านะครับ แปลงร่างเป็น Assassin Cross Element แล้วก็ลด delay ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี้อยู่ สิบ วินาที แล้วเรายังได้ฟรีบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ มาด้วยนะครับผม ไอ Enchant ไอ Doom Design เนี่ยนะครับผมเป็น Enchant ที่ค่อนข้างจะได้มายาก เป็นสี่จตุรเทพ Enchant ที่ค่อนข้างจะได้มายากอย่างที่ผมบอก เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างที่รองรับเท่านั้นครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนผ้าคลุมพวกนี้แหละครับ ผ้าคลุมและแคนทั้งหลายครับ พวกอ่า ถ้าเป็นในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นพวกอ่า Prism Ranger Scarf เลยพวกนี้ก็จะสามารถ enchant ได้ แต่ว่ามันของเงื่อนไขคือต้องบวกสิบซึ่งเป็นระดับสูงสุดเท่านั้นนะครับผมอ่าซึ่งผ้าคลุมนี้ผมก็บวกสิบครับ ก็มันไม่ใช่ผ้าคลุมที่ผมหาไม่ได้หรอก มันเป็นของยืมจากเซิร์ฟเวอร์นี้ <laughs> นะผม อย่างที่บอกมันเป็นเซิร์ฟเวอร์สำหรับ พี วี พี อันนี้เป็นช่วงทดสอบไงเขาเลยให้ผู้เล่นยืมอุปกรณ์สวมใส่ได้ตามใจชอบ อันนี้ก็คือยืมเข้ามานะครับผม <laughs> มันมันถือกลับไปเซิร์ฟเวอร์เดิมไม่ได้นะ น่าเสียดาย <laughs> นะครับผม อ่ะโอเค คุณสมบัติของเจ้าอ่า Doom Design นะฮะ ก็อย่างที่บอกคือมันจะทำให้เรากลายร่างเป็น Element Sky นะครับ และระหว่างแปลงร่างก็จะลด delay ร้อยห้าลด delay ร้อยเปอร์เซ็นต์และได้ฟรีบวกร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ตอนนี้ Attack Speed ร้อยเก้าสิบสามแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน มาถึงก็แปลงร่างเลยนะ <laughs> อย่างที่เห็นนะฮะ ตอนที่เราแปลงร่างเป็นอ่า Element Sky เนี่ยฟรีเพิ่มนะ เป็นหกร้อยยี่สิบหก ที่มันติดบวกหนึ่งร้อยด้วยเพราะว่ามันติด The ไอ The Hero มาด้วยครับ ผมใส่แส้ที่มัน off The Hero มาครับ เวลาสอง enchant สี่แต่เทพ enchant เนี่ยมันติดพร้อมกัน มันก็จะเป็นอะไรที่บันเทิงแบบนี้แหละครับ สุดยอดมากนะ <laughs> enchant นี้ผมบอกก่อนติดแม้กระทั่งตอนใช้ skill ด้วยนะ <laughs> เขามาลอง skill กันมันน่าดูนะ <laughs> มาผมจะปลด no limit นิดนึงแล้วผมจะลองซีเวเลนซอมดูนะฮะ มันน่าจะเป็นอะไรที่บันเทิงสุดๆไปเลยนะฮะประมาณนี้ มันไม่ติด มันไม่ติด The Hero ให้ผม ถ้ามันติด The Hero ให้ผมด้วยคือมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากครับ ฟรีหกร้อยยี่สิบหกบวกหนึ่งร้อยเนี่ย <laughs> นะครับผม คนมาลองกันเต็มเลยนะ <laughs> มาลองความสามารถกันเต็มเลย อ่า ติดละ The Hero นะครับพวกพวกนี้มันตีเรากลับไม่ได้กันถ้ามันตีเรากลับได้เราก็จะได้เห็นว่ามันโกงขนาดไหนนะ ผมจะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ enchant Doom Design เนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือขณะที่เราแปลงร่างเป็นเจ้า Element Sky เนี่ย คือตอนนี้ผมเล่นอาชีพ Wanderer มันจะไม่ค่อยเห็นผลครับ แต่ว่าระหว่างที่เราแปลงร่างเป็น Element Sky เนี่ย skill หลายอย่างที่มันมี motion delay motion มันจะหายไปนะผม ระหว่างที่ motion หายไปอะไรหลายอย่างมันจะรัวได้เร็วมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น Meteor Assault เนี่ย เอา enchant ใน Guillotine Cross จะชอบมากฮะเวลาแปลงร่างแล้วกด Meteor Assault อะ motion delay มันจะหายไปเลยครับทำให้แบบรัวได้สุดสะใจมากๆนะฮะ มันจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเจ้า enchant นี้แต่ว่าผมไม่ได้ลองให้ดูนะครับวันนี้ คือแค่ได้ยินมาครับว่ามันช่วยเรื่อง motion delay ด้วยนะครับ ก็จริงเท็จยังไงผมก็ไม่รู้ครับขี้เกียจไปปั้นตัวใหม่แล้วนะฮะ แต่ก็ประมาณนี้มันติดง่ายพอสมควรที่จริงมันติดง่ายเพราะอะไรมันติดง่ายเพราะว่าผมใส่อุปกรณ์พิเศษอยู่ครับ ผมใส่เจ้า enchant อ่า the the crea the creation อยู่นะครับ มันจะทำให้ enchant เนี่ยนะครับจะเป็น enchant พิเศษที่จะทำให้สี่จตุรเทพ enchant ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Doom Design Release of Truth The Hero หรือว่า Hao Supreme King เนี่ยติดง่ายขึ้นนะผม อ่ามันจะทำให้พวกนี้มันจะทำให้สี่ enchant พวกนี้โอกาสสำเร็จโอกาสที่จะในการ trigger มันอะสูงขึ้นด้วยนะผม อันนี้ก็คือเอามา เอาอุปกรณ์สวมใส่ไปด้วยในตัวนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แต่มัน แล้วมันเวลามันติดง่ายเนี่ยผมผมโคตรชอบเลย อ่ะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะครับผม คือผมบอกก่อนว่าไอเทมของเนี้ยไม่ใช่ของผมนะฮะมันเป็นของยืมมา <laughs> มันเป็นของที่ยืมจากอ่าทางเซิร์ฟเวอร์มานะครับผมผมไม่สามารถกลับไปได้น่าเสียดายเหมือนกันถ้าเอากลับไปได้นี่คือคงบันเทิงน่าดูนะครับผมแต่ เนี่ยนะครับมันก็ทำให้ผมสามารถมาทำคอนเทนต์นี้ได้ครับและนี่ก็คือนะครับผม Enchant สี่จตุรเทพนะครับของฝั่ง JRO นะครับผมเป็นชื่อที่ผมเรียกเล่นๆแหละนะครับแต่มันคือ Enchant ที่มีผลเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะรุนแรงแม้จะเป็นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นด้วยกันก็ตามเนี่ยมันก็จะมีผลที่รุนแรงมากพอสมควรนะครับผมและทั้งหมดนี้ครับก็คือสิ่งที่ผมจะนำเสนอในคลิปคลิปนี้นะครับผม ก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้อ่า ทราบถึงที่มาที่ไปที่ที่มาที่ไปของมันไม่มากก็นะครับเพราะว่านะผมในช่วงหลังๆเนี่ย rare clan ไอเทมทั้งหลายอะ rare clan ไอเทมใหม่ๆทั้งหลายเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีอ่า ไอเทมหลายชิ้นเนี่ยที่มันจะ combo มีเซต combo กับเจ้าสี่จตุรเทพ enchant พวกนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมลองย้อนกลับไปดูได้ครับในอ่า ในเว็บไซต์ที่ผมทิ้งไว้ใต้ลิงก์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นในอ่า Facebook Fanpage ของผมก็ได้นะครับผมอ่าหรือจะไปดูในบอร์ดว่า portal ก็ได้ผมจะโพสต์ไว้เสมออยู่แล้วนะครับผม ก็จะเห็นว่าไอเทมหลายๆชิ้นเนี่ยมันจะมา combo กับเจ้าสี่จตุรเทพ enchant พวกนี้อยู่ค่อนข้างบ่อยพอสมควรนะครับผมก็จริงๆมันเป็น อ่าผลลัพธ์ที่ค่อนข้างรุนแรงแม้แต่ในกับใน อาร์ เจ โอ ด้วยกันครับจริงๆใน ไอ อาร์ โอ มันก็มีไอเทมอยู่ชิ้นหนึ่งที่มัน เข้าไปแบบงงๆนะครับนั่นคือเจ้าไอเทมที่มีชื่อว่า Soul Expansion Ring นะครับหรือ Mental Expander Ring ที่เป็นชื่อที่ถูกต้องของมัน นะผมไอแหวน แหวน Soul Expansion นั่นแหละนะครับผมที่ ในเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์เนี่ย ดันเขียนว่า combo กับอ่า Release of Truth ด้วย ซึ่งไอ enchant เนี้ยมันไม่มีนะครับผม อ่ะอย่างที่เห็นเนี่ย <laughs> Ranger คนนี้ก็ aim bow ให้ดูเนี่ยแรงมากนะฮะประมาณนี้นะ เวลาตัด motion motion อะไรออกก็จะประมาณนี้แหละนะฮะ เวลากลายร่างเป็น element เนี่ยอืมแรงน่าดู <laughs> นะเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ทำให้ความฝันของผู้เล่นเป็นจริง <laughs> ก็คือรวบรวมอุปกรณ์สวมใส่ระดับเทพที่ enchant ครบชุดมาให้คุณแล้วนะครับผม แต่มันออกไปใช้เก็บเลเวลไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะ อ่ะโอเคครับ ก็พล่ามมายาวพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมควรจะ จบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้ทราบถึงเจ้าสี่จตุรเทพ enchant นี้กันแล้วนะผมก็แบบเวลามี Ragcan item รีวิวหรือว่ามีไอเทม Ragcan ใหม่ๆออกมาเนี่ย เอ๊ะ มัน combo กับอ่า Release of Truth Release of Truth คืออะไร เอ๊ะ มัน combo กับ The Hero The Hero คืออะไร เวลามัน combo กับ Doom Design Doom Design คืออะไร มันก็จะได้ไม่งงนะผมก็คุณสมบัติของมันก็จะผมทุกอย่างเนี่ยคือผมพูดหมดแล้วในคลิปคลิปนี้นะผม อ่ะ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่อีกครั้งในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ